ก็ให้ลงทุกคนแล้วก็หมดตัวครับนะครับวันนี้นะผมก็จะมารีวิวตัวนี้ครับผม เป็นตัวที่ผมเพิ่งได้มาเมื่อกี้นะครับเอ่อนี่นี่นี่มันเทรดได้ด้วยนะผู้ชม นี่ Subordinate A นะครับ Emit ผมไม่รู้มันคือตัวอะไรนะ ซึ่งคือมันเป็นตัวตัวที่เพิ่งเข้ามาในตู้เมื่อกี้แล้วเป็นตัวใหม่ในอัปเดตนี้ด้วยนะแล้วมันเทรดได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองเอ่อ ไปเล่นไอตัวนี้ดูนะว่ามันจะโหดหรือไม่โหดนะนะก็ก็เราก็จะลองดูนะ เออ อืม เออเมื่อกี้นะคลิปที่แล้วเนี่ยเราไปเล่นในอินใช่ไหมคราวนี้เดี๋ยวเราจะมา <laughs> เราจะมาเออลองเล่นในนี้ดูนะ story นะนะ ผมไม่รู้มันใช้เงินเยอะอัพเยอะอัพน้อยอะไรเท่าไหร่นะผมไม่รู้นะครับผม แต่ว่าเราก็ต้องลงนะซึ่งผมจะลองไปลงใน story ไม่เอา story อัน อันล่าสุดนะมันมันก็จะยากเกินนะ อันนี้มันก็ยากเกินนะครับเดี๋ยวเอาเอาเอ่อ Hidden Village หรือว่าบิน อืมเราเอา Hidden Village โอเคเอาเอา Beginner Saga ดีกว่านะผู้ชมนะแล้วก็เอา อันนี้นะครับนะ Two Power Supreme นะเราจะเล่นโหมด Extreme นะผู้ชมครับ ก็น่าจะ easy อยู่ครับ ก็คงไม่ยากหรอกนะ <laughs> จะไม่ยากได้ไงนะแต่รู้สึกมันผมไม่รู้มันเป็นตัวจากการ์ตูนเรื่องอะไรนะเออตัวมันนะผู้ชมนะเออซึ่งผมก็จะลองใช้มันดูนะคือมันเหลือมันเหลือห้าดาวอีกตัวหนึ่งครับที่มันมาในอัปเดตใหม่นะแต่ว่าผมยัง ยังหามันไม่ได้นะมันสุ่มไม่ได้อะเออ ก็ ผมก็ก็จะลอง ใช้ตัวนี้ไปก่อนนะแล้วก็จะลองหาอีกตัวหนึ่งครับเป็นห้าดาวอีกตัวหนึ่งนะเออแล้วก็ เบอร์ถ้ามีโอกาสเนี่ยนะผมก็จะหยิบมารีวิวนะผู้ชม โอเคนะมา มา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  วุบ โอเค เราก็จะเล่นโหมด อี เอ็กซ์ นะ เลือกทันไหมเนี่ย โอเคทันอยู่ทันอยู่โอเค เราวางจีนอตก่อน เดี๋ยวเราวาง วางจีนอตก่อน จีนอตก่อนเลยแล้วกันนะผู้ชม นี้นะ ไม่เดี๋ยวเราดักหลังแล้วกันนะวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะผู้ชม จีนอตก็คงไหวอยู่แหละนะ ไม่ไหวก็ไม่ใช่จีนอตนะครับ จีนอตก็เป็นตัวแบกต้นเกมที่ดีนะครับ เขียนอันนี้เนี่ยมันคือ boost มันคืออะไรวะที่ผมสงสัยมันคืออะไร boost เนี่ยนะอยากรู้นะผู้ชม เออผู้ชมคอมเมนต์ด้วยนะเออถ้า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 ใครรู้นะผู้ชมก็ช่วยบอกด้วยนะว่า boost คืออะไรนะ ตอนนี้เราก็ให้เออจีนอตเนี่ยลุยเดี่ยวไปก่อนนะผู้ชม โอเค วาบปุ่มวาบปุ่ม <laughs> เทียบเดี๋ยวเราก็จะวางตัวปั๊มเงินด้วย แต่เงินจะพอไหมเนี่ย โอเคไม่พอนะ ไม่พอ เออผมควรวางข้างหน้านะจริงๆอะมันจะได้ ได้เงินเร็วๆจะได้จบเว็บเร็วๆ โอเคนี่ แป้ว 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 โอเคนะ โอเคแล้วก็วางตัวปั๊มเงินตรงนี้นะครับแล้วก็เราก็จะมาวางลิงเฮ้ยโอ้โหเป็น circle E ที่ใหญ่มากคุณผู้ชม แล้วผมมาวางตรงนี้มันก็รกเลย <laughs> เออ ก็รกนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมา วางตรงไหนเดียตรงนี้เหรอ ตรงนี้แล้วกันนะผู้ชมอืม ไว้ตรงนี้ อ่าวางตรงตรงตรงนี้ก็ได้ตรงนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยว เราค่อยวางครับเราวางตัวปั๊มเงินก่อนนะ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บโอเค แล้วเราก็จะมารีตรงนี้ครับผมชื่ออะไร <laughs> ลืมชื่ออะไร subordinate A emit นะ emit emit เออนะประมาณนั้นนะ แป้ว แป้ว อ้าวลืมอัปเกรดโอ้ shit ผมลืมอัปเกรดผมลืมว่ามันมี powerful นะผู้ชม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอเว็บต่อไปนะครับ จีนอนี่ระยะถึงถึงฐานเลยนะผู้ชม อัพไป ชึ่งชึ่งแล้วก็ อัพตัวนี้อีกนะครับต่อมาเราก็จะมาวางแล้วนะวางตัวนี้แล้วนะผู้ชม เออเดี๋ยวเราจะทำการย้ายจีนอสไปไว้ข้างหลังนะครับตรงนี้ แล้วก็อัปเกรดไปหนึ่งขั้นนะครับแล้วก็จะวางตัวนี้นะครับวางไว้ตรงตรงนี้นะตรงนี้แล้วกันนะผู้ชม เดี๋ยวแล้วเรารอ auto skip ให้มันเปิดก่อนนะผู้ชม แล้วพอได้เงินปุ๊บแล้วก็เอาไปไปวางเลยนะวางตัวนี้นะคือมันก็เท่นะเออดูดิมันมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ เห็นไหมเอฟเฟกต์ฟ้าๆนะไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันนะผู้ชม เคลียร์มาวางเลยแล้วกันตรงนี้ ป้าแป๊บอุ้ย อุ้ย ตีเจ็ดจุดห้าวิครับระยะยี่สิบห้า damage เฮ้ยเฮ้ย มันเป็นตัวจากเรื่องอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะเซโนไม่รู้นะมันมาจากเรื่องอะไรผมยังไม่รู้เลยนะ เออ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเกียรตินะผู้ชมหนึ่งพัน เอาเกียรติอย่างแพง ตุ้ม เรียกเรียกตัวอะไรไม่รู้นะมาทุ่มใส่นะเดี๋ยวต่อมาเพิ่ม damage นะก็เท่าเดิมนะ damage เท่าเดิมนะผู้ชม โอเค ต่อมาอัพพันห้าร้อยนะนะ อัพแพงอยู่นะ ปั๊ม ปั๊มเลย ปึ๊บ ปุ่มมันตีตีช้าไปหน่อยนะเออ ตีเจ็ดจุดห้าวิก็ถือว่าช้านะผู้ชม เดี๋ยวมาอัพเลยครับ เดี๋ยว อัพอัพเลยแล้วกัน ปั๊บ ปึ๊บอือฮึ ปั๊ม มันเรียกตัวอะไรไม่รู้นะมามาทุ่มนะ โอเคมาต่อมาสองพันสี่ร้อยห้าสิบนะผู้ชมนะบวกห้าระยะ เอ่อบวกศูนย์จุดหนึ่งวินะ แล้วก็ new move นะเป็นตัวอักษรเล็กทั้งตัวด้วยนะผม แล้วก็พวก damage อีก สองพันห้าร้อย นะ ยึบปุ้ม ปั๊ม สุดยอดนะ ปั๊ม โอเคครับก็เท่อยู่นะครับอีก ปึ๊บอืมเป็นเป็นโคแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อะไรพ่นไฟอยู่ ไม่รู้แล้วน่าจะพ่นไฟแล้วมั้ง <laughs> มั้งนะ ยุบ โอ้โหมันมี มีกล้ามด้วยมั้ง จากเรื่องอะไรอยากรู้นะผู้ชมช่วยบอกได้นะมันมาจากเรื่องอะไรนะบอกด้วยนะ เออ ต่อมาแล้วเอาอัพอีกนะเพิ่ม damage นะครับ ต่อมาอัพเกียร์สุดท้ายไหมเนี่ยสุดท้ายแล้วนะอัพเกียร์เพิ่มเจ็ดสิบระยะเลยเหรอ เพิ่มเยอะมาก ไม่เพิ่มโคตรเยอะไม่จริงนะจริง เยอะมากคุณผู้ชมเพิ่มเจ็ดสิบระยะนี่คือแบบ โอ้โหกว้างมากครับมันก็จะระยะประมาณร้อยร้อยร้อยเก้านะ เพิ่มอีก ศูนย์จุดหนึ่ง วินะบวก damage หนึ่งหมื่นนะแล้วก็ new move อีกแล้ว คือชื่อแบบชื่อท่านี่คือมักง่ายมากคุณผู้ชมครับเออ ก็นะ new move new move นั่นแหละนะครับเออ พูด พูดโอเคมานะบวกเจ็ดสิบระยะ เฮ้ยท่าอะไรอ่ะเอลอีใหญ่มาก เฮ้ยเฮ้ยโอ้ โอ้ โหเท่เท่มาก อุ้ย ระยะร้อยเลยคุณผู้ชม ร้อยเก้านะตัวที่แล้วก็ร้อยนะ ไอตัวอะไรนะไอตัวผมเหลืองๆอ่ะ โอ้ยปล่อยแบบพลังขึ้นเต่า เฮ้ยพี่เท่นะ damage สองหมื่นนะเออก็โอเคนะคืออันนี้มันเป็นเวลหนึ่งไงเออ ถ้าเวลเยอะกว่านี้ก็ damage หลายหมื่นอยู่นะผู้ชมครับอืม อืมอืมดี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  เออสุดยอดนะตัวนี้ตัวนี้ก็ดีนะเออไม่ใช่ไม่ดีนะผม damage สองหมื่นเลยแต่ผมไม่รู้มันมันมีการติดเผาอะไรไหมนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเออแต่ผมคิดว่าผมไม่ติดหรอกมั้งไม่ติดเผาหรอกนะ เดี๋ยวปรับเป็นเออลาดแล้วกันนะผู้ชม ฟุบไหมฟุบ เดี๋ยวเราควรมาวางไว้ตรงกลางเลยแล้วกันนะผู้ชม ตรงนี้นะ ตรงเนี้ยนะให้ตันเลย โอเคเนี่ยโอเคนี่ แมวปรับเป็นลาด โอเคเออเออดี ตัวนี้ก็ดีนะ โอเคนะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีบ๊ายบาย